ฮัลโหลทุกคน วันนี้เช่มีนัดทำ เอฟ เอส อาร์ Laser กับพี่หมอหยินที่ Apiradee Clinic เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่เนี่ยเขาเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอพี่เขาเตรียมห้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอฟ เอส อาร์ Laser เนี่ยเขาทำกันยังไง แต่ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราขอเมาส์นิดนึงก่อนว่าทำไมเราถึงเลือก Apiradee Clinic เนาะ คือจริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนพามา ด้วยที่ตัวเองอ่ะมีความฝันว่าตัวเองอยากเป็นแอร์โฮสเตสแบบอยากเป็นมากๆเลยทีนี้ แต่มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราอ่ะเป็นสิวแล้วก็มีหลุมสิว ซึ่งที่ผ่านมาเราลองหลายครั้งมากกับแบบหลายสายการบิน แต่มันก็ไม่เคยผ่านสักที แล้วพอเรามาทำ เอฟ เอส อาร์ ที่เนี่ยล่าสุดนะเรากลับไปสมัครสายการบินตะวันออกกลางแห่งหนึ่งใช่ไหมปรากฏว่าเราผ่าน final ซึ่งแบบเฮ้ยมันเหนือความคาดหมายมากๆที่แบบเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบสร้างความมั่นใจแบบเรียกความมั่นใจเรากลับมา จนเราแบบผ่านทะลุ final แล้วเราแบบทำตามความฝันเราได้ในที่สุดอะเออมันดีใจมากๆเลยอะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันว่า เอฟ เอส อาร์ ที่เนี่ยเขาทำกันยังไง ตามมาเลย
คุณเช่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คลีนหน้าก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่หนิงกำลังคลีนหน้าให้เช่อยู่เนาะเพื่อเตรียมที่จะแบบเออแปะยาชาต่อไป โอ้ สบายมาก โอเคตอนนี้เนาะพี่หนิงกำลังแบบทายาชาให้เช่อยู่เนาะ อันนี้เราต้องแปะไว้นานเท่าไหร่คะพี่หนิง
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมง โอเคตอนนี้เราก็แปะยาชาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ เอฟ เอส อาร์ กันเลยค่ะ
คือเครื่องนี้มันทำให้หน้าเราอ่ะมันสร้างคอลลาเจนขึ้นมา ทำให้หลุมที่เราเป็นหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยมันเติมเต็มขึ้นมาให้เต็มให้หน้าเราเรียบเนียน แล้วทีเนี้ยอีกอย่างนึงคือที่มันเป็นผลพลอยได้อ่ะพอเราทำแล้วอ่ะสิวเราแบบหายไปเลย คือสิวที่ไม่ขึ้นเลย ดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค หลังจากทำเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการมาร์กหน้านั่นเอง เพื่อเป็นการปลอบประโลมผิวจากความร้อนที่เราทำเลเซอร์ไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็คืนความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยค่ะ
ตอนนี้นะเช่ก็ทำ เอฟ เอส อาร์ Laser เสร็จแล้วค่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวหน้ารู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอออีกอย่างนึงคือใช้เวลาการทำนะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ไม่นานเลยนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ ส่วนเอ่อใครที่มีปัญหาผิวหน้าหรืออยากปรึกษาเรื่องของความงามก็มาปรึกษาพี่หมอหยินได้นะคะ ที่ Apiradee Clinic ที่นี่บริการดีมากๆเลย รู้สึกมาแล้วจะประทับใจเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ ไว้ติดตามกันคราวหน้าเนาะว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน บ๊ายบาย